สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้ Khemjira คลิปนี้นะคะ ก็จะขอขยายความเห็นชอบหรือมรรคมีองค์8ข้อที่1จากคลิปที่แล้วต่ออีกนิดนึงนะคะ เพื่อทำความเข้าใจ เนื่องจากว่าความเห็นชอบข้อที่1เนี่ยค่ะ จะเป็นการเห็นอริยสัจ4ซึ่งการเห็นอริยสัจ4เนี่ยก็ เป็นธรรมะอันสูงสุดแล้ว เพราะฉะนั้นอริยสัจ4จึงสำคัญมากๆ เพราะว่าเป็นความจริงอันประเสริฐที่พระพุทธเจ้าท่านได้ค้นพบแล้วนำมาสอน เรานั่นเองนะคะ ทีเนี้ย Khemjira ก็อยากจะขยายความต่อว่าอริยสัจ4เนี่ย จากคลิปที่แล้วทำไมความเห็นชอบต้องเห็นอริยสัจ4นะคะ ก็คือ มรรคมีองค์8ข้อที่1เนี่ยค่ะความเห็นชอบหรือสัมมาทิฏฐิเนี่ยก็ จะมาเสริมอีกนิดนะคะว่าความเห็นชอบนั้นก็คือการเห็นอริยสัจ4ใช่ไหมคะ หรือเห็นความจริงที่เกิดขึ้นในโลกนี้นั่นเองนะคะ ไม่ว่าการเวลาจะผ่านไปนานแสนนานแค่ไหนก็ตามนะคะ ความเป็นจริงนั้นก็คือความไม่แน่นอนนั่นเองนะคะ ความเสื่อมสลาย การเปลี่ยนแปลง การเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป อะไรก็ตามนะคะที่เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ล้วน ไม่ใช่ของเรานะคะ มันไม่มีอะไรเป็นของเรา มันไม่มีอะไร เรียกง่ายๆก็คือ ในโลกนี้ไม่มีอะไรเป็นของเรา แม้แต่ร่างกายของเราเนี่ยที่เราคิดว่าเป็นของเรา เนี่ยค่ะ มันก็ไม่ใช่ของเรา จิตใจก็ไม่ใช่ของเรา ทุกอย่างในโลกนี้ล้วนเป็นไปตามธรรมชาติที่มันต้องเกิดขึ้นมา เพราะความมีอวิชชานั่นเอง เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามค่ะที่ในโลกนี้ในสังสารวัฏเนี้ยที่เกิดขึ้นมาแล้ว ตั้งอยู่แล้วก็เสื่อมสลายแล้วก็ดับไปเนี่ยล้วนเป็นสาเหตุของการเกิดความทุกข์นั่นเองนะคะ อะไรก็ตามที่เสื่อมสลายแล้วแตกดับไป เกิดขึ้นมาแล้วเสื่อมสลายแล้วแตกดับไปล้วนเป็นสาเหตุของการเกิดทุกข์นั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะ เมื่อเรารู้แล้วว่าสาเหตุของการเกิดทุกข์เนี่ยเกิดจากธรรมชาติที่มันเปลี่ยนแปลงไม่แน่นอนแล้วมันไม่ยั่งยืนนี่แหละค่ะทำให้มนุษย์เกิดความทุกข์เป็นสาเหตุของการเกิดความทุกข์ทีเนี้ย พระพุทธเจ้าท่านก็ให้มองตามความเป็นจริงนั่นเองโอ๊ยในโลกเนี้ยมันไม่มีอะไรแน่นอนนะ มันคืออนิจจังนะเดี๋ยวพอมันเกิดขึ้นแล้วมันก็จะดับไปอย่างเช่น เราอาจจะมี เห็นการเกิดในใจเราว่าตอนนี้เรากำลังโมโหนะเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วแต่อีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันก็ดับไปมันอาจจะกลายเป็นความยินดีความดีใจเห็นไหมคะถ้าเกิดเราเห็นแบบนี้ค่ะ เรากำลังมองเห็นความเป็นจริงหรือสัจจะความจริงหรือเห็นอริยสัจสี่เห็นการเกิดนั่นเองนะคะ ซึ่ง Khemjira นะคะก็ได้ คือการอธิบายตามอริยสัจสี่นะคะเราจะต้องลีดลงในกระดาษก่อนเนาะ เพื่อให้มันอินเข้าไปจริงๆแล้วพูดเนี่ยก็ไม่ได้พูดตามกระดาษทุกคำนะคะ แต่เพียงแต่ว่าเวลาเราลีดลงกระดาษเนี่ยมันจะเป็นการสร้างความเข้าใจให้กับเรามากขึ้นนั่นเองนะคะ ทีเนี้ยเมื่อเรารู้แล้วว่าทุกอย่างในโลกนี้มันอนิจจังทุกขังอนัตตาก็คืออะไรก็ตามที่มันอนิจจังมันไม่เที่ยงมันจะเกิดความทุกข์เมื่อมันเกิดความทุกข์มัน ความทุกข์จากความไม่เที่ยงความทุกข์จากการที่เราเห็นมันเป็นอนัตตาก็คือมันเสื่อมสลายแล้วมันก็จะดับไปนะคะเนี่ยมันทำให้เราเกิดความทุกข์ใช่ไหมคะทีนี้ จะดับทุกข์ตรงนี้ตามความเห็นชอบได้อย่างไรนะคะ เราจะใช้มรรคแปดข้อที่1เนี่ยเราจะปฏิบัติตามข้อที่1เนี่ยมรรคแปดอย่างไร นั่นเองก็คือเหมือนกับว่าเราจะเดินมรรคอย่างไรเดินมรรค เพื่อให้พ้นทุกข์อย่างไร การที่เราเห็นสัจจะความจริงนี่แหละค่ะว่าในโลกนี้มันอนิจจังนะมันไม่แน่นอนนะ เราเห็นแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันเกิดความพอใจเดี๋ยวมันก็ไม่พอใจเรารู้ทันมันอย่างเงี้ยเรากำลังเห็นอนิจจังเรากำลังเดินมรรคอยู่นั่นเองเรากำลังเห็นความทุกข์กำลังจะเกิดขึ้นมานั่นเอง เมื่อเราเห็นแล้วเราก็ดับทุกข์ค่ะดับทุกข์ยังไง ดับทุกข์ความเห็นชอบเนี่ย เราจะปฏิบัติอย่างไรก็สักแต่ว่าเห็นค่ะเห็นไหมคะเราเห็นมันเกิดขึ้นอ๋อมันเกิดขึ้นอีกแล้วก็สักแต่ว่าเห็นได้ยินก็สักแต่ว่าได้ยินพอใจก็สักแต่ว่าพอใจไม่พอใจก็สักแต่ว่าพอใจลิ้มรสอร่อยก็ให้ รู้ว่านี่คือรสอร่อยไม่ยินดีกับมันนั่นเองพูดง่ายๆนะคะตั้งจิตให้อยู่กับอุเบกขาปล่อยวางนั่นเองนะคะตั้งจิตให้อยู่กับอุเบกขาปล่อยวางเพราะทุกอย่างไม่ใช่ของเราอย่าไปยึดติดค่ะเมื่อไรที่เราเกิดความไม่พอใจใครสักคนเรายึดติดว่า เนี่ยมาดูถูกเรานะนั่นเรากำลังยึดว่าเนี่ยตัวตนของเรานะมาดูถูกตัวเรานะเรากำลังยึดว่าร่างเนี้ยเป็นของเราทั้งที่มันไม่ใช่ของเราเพราะถ้าเกิดมันเป็นของเรามันจะไม่ตายถูกไหมคะมันจะไม่ตายหายไปจากโลกนี้มันจะไม่แก่ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ของเราเมื่อเราเกิดความไม่พอใจว่ามีคนกำลังดูถูกเราเนี่ยเราก็เกิดความไม่พอใจเกิดการคิด อาจจะ เกิดพอเกิดความคิดมโนกรรมขึ้นความคิดที่ไม่ดีขึ้นต่อบุคคลนั้นเกิดมโนกรรมที่ไม่ดีขึ้น วจีกรรมก็จะตามมาก็อาจจะไปด่าเขา เกิดการกระทำต่อไปจากด่าอาจจะกลายเป็นทำร้ายร่างกายแบบนี้ค่ะมันเป็น เพราะเรายึดมั่นว่านี่ตัวเรานั่นเอง เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าท่านบอกว่านี้ไม่ใช่ของเราทุกอย่างในโลกนี้ไม่ใช่ของเราร่างกายก็ไม่ใช่ของเราจิตนี้ก็ไม่ใช่ของเรา ไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอน มันจึงไม่ใช่ของเรา ให้ตั้งจิตอยู่อุเบกขา นี่คือให้นี่คือการปฏิบัติตามความเห็นชอบก็คือเห็นตามความเป็นจริงนั่นเอง นี่คือการปฏิบัติหรือตามมรรคแปดข้อที่1ความเห็นชอบ หรือถ้าเกิดคุณทำแบบนี้เท่ากับคุณกำลังเดินมรรคอยู่นั่นเอง เดินทางสายกลางอยู่นั่นเองกำลังฝึกตัวเองให้เดินทางสายกลางอยู่นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น Khemjira ก็เลยอยากจะมาแบ่งปันว่า การที่ พระพุทธเจ้าให้เราเห็นความเป็นจริงไม่ยึดมั่นในสังขารในตัวตนของเราเนี่ยเพราะมันไม่แน่นอนมันเดี๋ยวมันก็จะเสื่อมสลายดับไปใช่ไหมให้คุมจิตอยู่อุเบกขาใช่ไหมเพราะฉะนั้นแต่ถ้ามี คือปัจจุบันเนี้ยก็มีพระสงฆ์เนี่ยออกมา สอนธรรมะในรูปแบบของการตลกแล้วแทรกธรรมะอย่างเงี้ยค่ะมาการสอนตลกเพื่อแทรกธรรมะเนี่ยค่ะ ตามจริงแล้วก็คือเป็นการบิดเบือนคำสอนของพระพุทธเจ้านะคะเป็นการบิดเบือนคำสอน ของพระพุทธเจ้าให้คนเข้าใจคำสอนของพระพุทธเจ้าผิดว่าซึ่งถ้าเกิดเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆในอนาคตคนรุ่นใหม่เนี่ยจะเข้าใจคำสอนผิดไปว่าศาสนาพุทธจะต้องตลกนะคะจะต้องตลกคนจะมองภาพมันจะเป็นแบรนด์เป็นการสร้างแบรนด์ใหม่เลยความทรงจำใหม่ๆให้กับคนรุ่นต่อๆไปว่า ถ้าจะเข้าใจศาสนาพุทธหรือคำสอนของพระพุทธเจ้าจะต้องตลกมันจะเป็นการสร้างแบรนด์แบบใหม่ นั่นก็คือเป็นการบิดเบือนคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วนั่นเองนะคะแล้วก็ นอกจากนี้นอกจากจะเป็นการบิดเบือนคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วนะคะเพราะว่าคำสอนพระพุทธเจ้าจะทำให้เราปล่อยวางอุเบกขาถูกไหมคะในขณะที่ พระสงฆ์ในปัจจุบันเนี่ยเอามาสอนในรูปแบบให้คนรู้สึกยินดีครื้นเครง รู้สึกตลกรู้สึกพอใจซึ่งมันไม่ใช่ทางสายกลางความพอใจ ยินดีมากๆนะคะมันไม่ใช่ทางสายกลางทางสายกลางจะต้องมีความรู้สึก สักแต่ว่าพอใจ สักแต่ว่า รู้สึกว่าพอใจเนี่ยพอใจเนี่ยเรารู้แหละว่าเนี่ยคืออารมณ์ของความพอใจเรารู้ทันมันแต่เราจะทำเป็นปล่อยวางหรือวางเฉยสักแต่ว่าพอใจนั่นเองเนี่ยค่ะกำลังเดินสายกลางแต่ในขณะที่พระสงฆ์บางรูปเนี่ยค่ะเอาธรรมะของพระพุทธเจ้าบิดเบือนให้คนรู้สึกตลกยินดีครื้นเครงถึงจะเข้าใจธรรมะอันนี้เป็นการบิดเบือนคำสอนของพระพุทธเจ้านั่นเองนะคะ ทีนี้ คำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยค่ะเป็นอากาลิโก อากาลิโกเนี่ยหมายความว่าในอดีตธรรมชาติ เสื่อมเกิดขึ้นเสื่อมสลายแล้วก็ดับไปยังไงในปัจจุบันก็เป็นแบบนั้นในอนาคตก็จะเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นอากาลิโกเข้าได้กับทุกยุคทุกสมัยจะมา อ้างว่าการสร้างความตลกเนี่ยเพื่อให้เข้ากับยุคสมัยไม่ได้นั่นเองนะคะจะมาอ้างแบบนั้นไม่ได้เด็ดขาด ทีนี้ การสอดแทรกธรรมะแล้วสร้างความตลกจึงเป็นการเพิ่มกิเลสให้กับ มนุษย์นั่นเองในขณะที่พระพุทธเจ้าให้ละกิเลสนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นการสร้างความตลกแล้วสอดแทรกธรรมะ จึงเป็นการเข้าใจคำสอนขั้นลึกซึ้งของพระพุทธเจ้าผิดๆคือเข้าใจทางสายกลางแบบเข้าใจทางสายกลางผิดไปนั่นเองนะคะเมื่อใดที่ คนปฏิบัติเพื่อให้ตัวเองมีความพอใจอย่างเงี้ยค่ะมัน จะผิดเพี้ยนไปจากเป้าหมายที่แท้จริงของพระพุทธเจ้าเพราะเป้าหมายที่แท้จริงของพระพุทธเจ้าคือจะทำให้คนหลุดพ้นจากกองทุกข์นี้นั่นเองหลุดพ้นจากสังสารวัฏนี้พูดง่ายๆไม่ต้องกลับมาเกิดใหม่นั่นเองนะคะ นี่คือเป้าหมายสูงสุดของพระพุทธเจ้าก็คือการบรรลุธรรมนิพพานการเข้าใจสัจธรรมการเข้าไปถึงตัวตนอันแท้จริงธรรมชาติของมนุษย์อันแท้จริงก็คือจิตอันบริสุทธิ์ใน จิตอันบริสุทธิ์นั่นเองนะคะ แต่การสร้างความตลกเนี่ยเป็นการเพิ่มกิเลสเข้าไปนั่นเองเป็นการขัดแย้งกับคำสอนของพระพุทธเจ้านั่นเองแทนที่มนุษย์จะรู้สึกปล่อยวาง กับ สิ่งยั่วยุต่างๆแต่กลับเพิ่มความยั่วยุและกิเลสเพิ่มเข้าไปซึ่งมันบิดเบือน คำสอนของพระพุทธเจ้าทีนี้ เรามาดูว่าการบิดเบือนคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย มีความผิดไหมซึ่ง ตามวินัยสงฆ์แล้วเนี่ยถ้าเกิด ตามวินัยสงฆ์เนี่ย Khemjira ไม่รู้นะว่ามันผิดร้ายแรงแค่ไหนแต่ตามอนุสาสนีปาฏิหาริย์แล้วผิด ด้วยประการทั้งปวงนั่นเองเนื่องจากว่าการจะบรรลุธรรมเนี่ยค่ะจะต้องทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้าเป๊ะๆไม่มีการสอดแทรกอะไรเข้าไปเลยนะคะ ความเห็นชอบก็คือเห็นอริยสัจสี่เห็นตามความเป็นจริงเท่านั้นเห็น ปล่อยวางอุเบกขาเท่านั้นนะคะจะไม่มี ถ้าเกิดเห็นนอกเหนือไปจากเนี้ยจะไม่มีทางบรรลุธรรมทีนี้พระสงฆ์ในปัจจุบันนี้อาจจะไม่ มาบวชเพื่อบรรลุธรรมนั่น อาจจะมาบวชแล้ว ไม่ได้มีเป้าหมายที่จะบรรลุธรรม แต่ถ้าเกิดมาบวชแล้วไม่มีเป้าหมายบรรลุธรรมก็น่าจะบวชเพื่อบุญกุศลให้กับตัวเองครอบครัวแล้วก็น่าจะสึกออกไปนั่นเองนะคะ ทีนี้ เมื่อเรารู้แล้วว่า เราจะปฏิบัติอย่างไรเมื่อเรารู้ความหมายของความเห็นชอบแล้วเราจะเดินมรรคแปดอย่างไรก็คือเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเห็นว่านี้ไม่ใช่ตัวเราแล้วก็ตั้งจิตให้อยู่อุเบกขาปล่อยวางให้อภัยนั่นเองนะคะ วันนี้ Khemjira ก็ อยากจะมาแบ่งปันประมาณนี้อ๋อแล้วนอกจากนั้นนะคะการที่พระสงฆ์บิดเบือนคำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ย เปรียบเทียบก็คือเหมือนกับตำรวจนะคะตำรวจเนี่ยอยู่ในเครื่องแบบแล้วทำผิดซะเองนะคะความผิดจะร้ายแรงกว่าคนทั่วๆไปทำผิดถูกไหมคะ เช่นเดียวกันค่ะพระสงฆ์ถ้าอยู่ในรูปแบบใส่ผ้าเหลืองแล้วทำให้คนเข้าใจผิดว่าตัวเองเป็นพระสงฆ์แล้วมาบิดเบือนคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยความผิดร้ายแรงอยู่แล้วค่ะการที่พระพุทธเจ้าท่านจะ บรรลุอรหันต์นิพพานท่านต้องใช้ความเพียรมากๆที่จะ บอกกับตัวเองว่านี้ไม่ใช่ตัวเรากว่าท่านจะฝึกแบบนี้ได้ เข้าใจได้เนี่ยต้องใช้ความเพียรอย่างแรงกล้า เมื่อท่านประสบความสำเร็จทำได้แล้วเนี่ย การมีสมาธิตั้งมั่นเนี่ยจึงเป็นอนุสาสนีปาฏิหาริย์อย่างแรงกล้าเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นการที่พระสงฆ์ นำคำสอนของท่านไปแอบอ้างเนี่ยค่ะแล้วบิดเบือนคำสอนของท่านเนี่ย จึงมีความผิดอย่างแรงกล้าเช่นเดียวกันเปรียบเหมือนกับพระเทวทัตที่เมื่อตายไปก็โดนธรณีสูบแล้วก็ตกนรกนั่นเองนะคะวันนี้ Khemjira ก็ขอแบ่งปันความเห็นชอบประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ